แบบของเรานะคะ ก็จะมีผิวสีเข้มนะคะ ก็จะมีนะคะอ่าปัญหากระจุดด่างดำนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็จะมีฝ้าเดิมใช่ไหมคะ นิดนึงนะคะ ตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แต่ผิวนะคะของนางแบบเราคือดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้รองพื้นที่เลือกใช้นะคะ เป็นรองพื้นเบอร์ สามสิบสี่ ค่ะทุกคน นี่นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีปาดนะคะ ไม่ต้องกลัวหนานะคะ ปาดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองข้างหนึ่งก่อนนะคะทุกคน ใช้เป็นแปรงนะคะ เน้นเป็นแปรงจะดีกว่านะคะ ปาดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผิวจะสว่างขึ้นเลยทันทีค่ะ เนียนมาก พี่กิมหันข้างนู้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ เรียบเนียน นางแบบของเราใช้เบอร์ สามสิบสี่ เห็นไหมคะว่าจะไม่ค้ำไม่ drop เลยค่ะ จะให้ดูอีกหนึ่งข้างนะคะ ที่ยังไม่ได้ปาดนะคะ อันนี้คือปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีความมันวาวอยู่นะคะทุกคนค่ะ ตรงปลายจมูกไม่ต้องไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่แมสเนาะ เดี๋ยวจะมาพามาทำค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วปาดไปเลยนะคะทุกคน เกลี่ยไปเลยค่ะ ที่เหลือจากปลายแปรงนะคะ ให้ปาดไปเลยนะคะ ที่ปลายจมูกนะคะ ที่บริเวณ ทีโซนนะคะ เนียนไหมคะ เนียนแล้วก็สว่างค่ะ เข้ากับสีผิวมากๆเลยนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำ ถ้าอยากให้รองพื้นติดแน่นทนนานทั้งวันนะคะ ให้ใช้หัวแปรงนะคะ ย้ำ ทีทีทีแบบนี้ค่ะ ย้ำขึ้นแบบนี้นะคะ อืม ย้ำไปค่ะ ใช้หัวแปรงย้ำไปนะคะ แบบนี้ อืม ซึ่งจะช่วยนะคะ ให้รองพื้นของเราติดแน่นแล้วก็ทนนานได้ทั้งวันค่ะ ตรงไหนนะคะที่เน้นเป็นพิเศษอย่างที่ลุงบอกคือใช้รองพื้นนะคะ ปาดไปแล้วก็ใช้หัวแปรงย้ำนะคะ เนียนมาก เข้ากับสีผิวสุดๆนะคะ ให้ดูค่ะ นี่ เนียนไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการลงแป้งฝุ่นค่ะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงค่ะ ซึ่งจะไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสี หน้าจะไบรท์แล้วก็ใสตลอดวันค่ะ เดี๋ยวลุงจะลงให้ดูนะคะ ว่าลงอย่างไรนะคะ ให้เอาแป้งฝุ่นนะคะ มาลงที่มือก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงที่หน้าเลยนะคะ ให้แท็บแท็บแท็บไปให้ทั่วหน้านะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะคะ ข้างที่ลงแป้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะมีความเรียบเนียนแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ แต่อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ยังมีความมันวาวอยู่นะคะ ข้อดีของแป้งฝุ่นโปร่งแสงก็คือ เขาจะไม่เปลี่ยนสีรองพื้นนะคะ แล้วก็จะดูดซับความมันบนใบหน้าค่ะ ทั้งความมันบนใบหน้าและความมันจากรองพื้นนะคะ นี่เลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความมันวาวก็จะหายไปนะคะ เนียนมาก